วันนี้แม็กพาทุกคนมาเที่ยวที่เขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกนะครับ และนี่ก็เดอะแก๊งที่เรามากันนะครับ ทักทายกล้องหน่อยทุกคน Say hi hello hello นี่มุมนี้ทุกคนจะบอกว่าสวยมาก เห็นเขาหรือเปล่า อย่ามองแต่เขานะ หันมามองเราบ้างก็ได้ เลี่ยนจัง <laughs> นี่ได้รถกอล์ฟมาแล้วครับ เช่ารถกอล์ฟกันมานะ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาท นี่แต่แม็กก็นั่งคนเดียวเลย นั่งคนเดียวไม่แบ่งใคร แล้วก็เส้นทางนะครับที่ขึ้นมาข้างบน วิวดีมากทุกคน ขับรถกอล์ฟกันมาชิวๆ แต่เอ๊ะ เอ๊ะ ฝนตกนี่หว่า นี่ทุกคนมักชอบมุมนี้มากเลยอ่ะ มันให้เหมือนอารมณ์แบบเกมสมัยก่อนอ่ะ เกมพวก Family อะไรอย่างงี้เนาะ ใครเล่นทันนี่ก็บ่งบอกถึงอายุเลยนะจ๊ะ วิวจากข้างบนเขื่อน คือทุกคนมันสวยมาก มัน มันดีมากเลย อยากให้ทุกคนตามมามากๆเลย วิวคือดี เอาไปเลย สิบ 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 บอกให้ และรถกอล์ฟเช่ามาแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้ม ใช้คุ้มคืออะไร คือถ่ายให้คุ้ม เอาเลย เอาแบบเต็มที่ไปเลยจ้าทุกคน นะนั่งกันต่อ และนี่ก็คือเส้นทางระหว่างที่จะไปจุดของท้ายเขื่อนนะครับ เชื่อปะ แค่นั่งรถกอล์ฟมาแค่เนี้ย มัน มันฟิน มันหัวใจมันฟูมากทุกคน มันแค่เห็นวิวข้างๆทาง มันรู้สึกผ่อนคลายมากเลยนะ คือบางทีอะเราไม่ต้องไปแบบขวนขวายอะไรมาก แค่แบบเนี้ย มันก็มีความสุขแล้วอะ คือเราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรที่มันรู้สึกยุ่งยาก แค่เห็นเขา แต่อยากให้เห็นเราบ้างนะ อื้อหือ เอาไปเลย เลี่ยนไปเลย เลี่ยนให้สุด เลี่ยนให้สุดๆไปเลย แล้วนี่ก็ถึงท้ายเขื่อนแล้วนะครับ เราก็จะมาเล่นกับน้องผีเสื้อ ก็พยายามเล่นกับน้องผีเสื้อ ให้น้องผีเสื้อนั้นเกาะมือ น้องผีเสื้อก็เหมือนจะเกาะจะเกาะ แล้วก็ไม่เกาะ แล้วเราก็มือเก่ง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  แล้วก็จะเกาะ เกาะหรือไม่ ไม่เกาะ แล้วก็มือเก่งจนมือสั่นเลยน้องก็ยังไม่เกาะ มุมนี้แม่ก็ชอบอีกมุมหนึ่งนะ มัน มันไม่มีอะไรอะ แต่คือชอบและอยากให้ทุกคนเห็น เพราะว่ามันสวย สวย เสร็จแล้วก็เดินเล่นเตะๆกันต่อทุกคน ไม่มีมุมเดินนี่คือไม่ใช่แม็กนะ คือไม่ต้องมีมุมเดินอะ เดินได้พอข้ามถนนอีกฝั่งหนึ่ง แต่เป็นถนนเขื่อน ข้ามเสร็จแล้วเราก็กระโดดเบาๆ แล้วก็มองหาปลา โอ้โห น้ำใสมากทุกคน แล้วเสร็จแล้วก็ย้ายกันมานี่นะครับ อยู่นั่งริมธารกันที่ Apo Camp Life นะครับ ที่นี่น้ำใสมากทุกคน โห ลงน้ำมาแล้ว จะบอกว่าน้ำเย็นมากตอนที่แม็กเดินลงมา จะบอกว่าวิวดี ดีดี นั่งแบบชิลมาก แล้วเราก็มากับลำโพงน้องมาแชลนะครับ นั่งทำเก๊กหน่อยนิดนึง เอ่อ เล่นกล้อง นะ โอเคทุกคนขอตัวไปกินข้าวก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย